โอ้ยพี่น้องเอ้ยโดนเติบละที่เขาบ่ได้ตก เกือบอันว่าตั้งแต่หลังคริสต์มาสพุ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้กำลังเริ่มตกมาอีกแล้วค่ะ หิมะตกพี่น้อง ตกปล่อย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 กำลังตกเนาะค่ะเนาะกำลังเริ่มตก <laughs> คือฝนว่ะ คือฝนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พาเบิ่งหิมะตกเนาะมื้อนี้เนาะ ไอ้กำลังแต่สิตกได้2-3นาทีนี่แหละเนาะค่ะเนาะบ่ทันได้ตกโดนเด้อ บ่ได้ตกโดน คันตกจั่งซี้หมดมื้อ มื้ออื่นเช้าก็สิขาวจูนพูนเนาะค่ะพี่น้อง พาชมหิมะตก ต่างจังหวัดสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชมเนี่ยเปิดหน้าต่างชมอยู่นี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งติล่ะ ลมก็มาหิมะก็มาค่ะพี่น้อง <laughs> หิมะตกปอยๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย เย็นดีคัก อ้าย สูดอากาศบริสุทธิ์กับความหนาวเย็น เบิ่งอันเสียว <laughs> เฮ็ดต่อ มันมาบ่ฮอดตึกหลังคา เอา เอา <laughs> โอ้ย หนาวเด้พี่น้อง พี่น้องเห็นแมว เห็นแมวบ่พุ่นตัวดำๆพุ่นพุ่น มันบ่หนาวเนาะ แมวก็ได้ แมวเหมียว แมวเหมียว ไปจอบนก หนาวจะว่าเพิ่นก็ยังไปจอบนกพี่น้องเอ้ย แมวเหมียวก็ได้ หิมะตกโปยโปย ปอยปอย โอ้ย ปอยปอยหรือว่าปอยปอยพี่น้อง โอ้ย อันสิปิดหน้าต่างแล้วพี่น้องหนาว หนาวเนาะ แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง วันนี้พาชมหิมะตกต่างจังหวัดสวิตเซอร์แลนด์น้อยๆเนาะค่ะเนาะ กำลังแต่เริ่มตกแล้วค่ะพี่น้อง กำลังแต่เริ่มตก ตั้งแต่คริสต์มาสบ่ได้ตกพอเทื่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้กำลังเริ่มมาตกอีกเทื่อ บ๊ายบายค่ะ พ้อกัน พ้อกันค่ะ เดี๋ยวคันมันหลายขาวจนโพนเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้มันก็กำลังเริ่มตกน้อยๆ ก็คือ คล้ายๆฝนนั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แมวมันไปจอบ แมวไปจอบนกพี่น้อง หนาวกันหนาวมันไปจอบนก อ้าย หนาวหนาว